และแล้วผมก็ได้เข้ามาถึงรอบไฟนอล GSOT เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายมากนะครับ ไม่นึกว่าจะได้เข้ามารอบลึกขนาดนี้นะ เพราะผมเนี่ยเรียกได้ว่ารอดมาแบบเกือบตายนะครับฉิวเฉียดมากๆ ในรอบ 64 แล้วก็ 32 นะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของบูธ goldenspatula ในงาน Thailand Game Show 2025 นะครับ ภายในบูธเนี่ยก็จะมีของแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมเองเนี่ยก็ได้น้องโปโลจิ๋วมานะครับ น่ารักมากๆ กับตะหลิวยักษ์นะครับ แต่ว่าตะหลิวอันนี้น้องๆไปหามาให้นะครับ เท่สุดๆเลยนะครับ แล้วการแข่งรอบ 16 คนก็เริ่มต้นขึ้นครับ บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยผมลั่นมากๆนะ จบที่ 1 ของกลุ่มเลยนะครับ
เต็มหายครับเรียบร้อย อยู่ที่โดนเอาติดครับสุดท้ายได้หรือเปล่าพี่โดน
และนี่คือโฉมหน้าของทั้ง 8 คนที่เข้ารอบ final lobby นะครับ มีคนไทย 5 คนแล้วก็สิงคโปร์ 3 คนนะ รอบ final มาถึงผมก็จัดแตก 8 ไปเลยครับ 2 เกมแรกกุมขมับเลยครับผม แต่ก็ยังดีนะครับ สุดท้ายมาจบที่อันดับ 5 นะครับ ส่วนคนที่ได้แชมป์ก็คือน้องแม็ก CCV นั่นเองนะครับ ยินดีกับน้องด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการแข่งที่สนุกแล้วก็ครบรสมากๆนะครับ มันมากนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ทัวร์หน้า สวัสดีครับผม